บทที่หนึ่ง จำนวนนับหนึ่งถึงสิบ และศูนย์ ในบทที่หนึ่งนี้นะครับ น้องๆเมื่อเรียนบทนี้แล้วนะครับน้องๆจะสามารถที่จะ บอกจำนวนสิ่งต่างๆและแสดงสิ่งต่างๆตามจำนวนที่กำหนด หนึ่งถึงสิบ และศูนย์ได้นะครับแล้วน้องก็ยังจะสามารถอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาหรับิก ตัวเลขไทย แสดงจำนวนนับหนึ่งถึงสิบและศูนย์ได้ และสุดท้ายนะครับน้องๆจะสามารถเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนหนึ่งถึงสิบ และศูนย์ได้ เห็นไหมครับถ้าน้องๆตั้งใจเรียนในบทที่หนึ่งน้องๆจะสามารถทำอย่างที่หนังสือเขาได้บอกไว้นะครับว่าสามารถบอกจำนวนสิ่งต่างๆได้นะครับตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ อ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาหรับิกได้นะครับตั้งแต่หนึ่งถึงสิบและก็ศูนย์และยังสามารถเปรียบเทียบและเรียงลำดับได้ด้วยทีนี้มาดูกันนะครับในรูปนี้น้องๆเห็นอะไรครับ ในรูปนี้น้องๆเห็นเออสัตว์เยอะเลยใช่ไหมครับที่นี่คือที่ไหนครับ ที่นี่คือสวนสัตว์นะครับอันนี้ภาษาอังกฤษนะครับอ่านว่า zoo นะครับ Z O O หรือ Z double O นะครับอ่านว่า zoo แปลว่าสวนสัตว์ครับ ทีนี้น้องๆดูในรูปนะครับเดี๋ยวครูเลื่อนให้ดูนิดนึงอ่าน้องๆเห็นไหมครับรูปด้านล่างเนี่ยนะครับมีคุณครูผู้หญิงนะครับถามว่า สัตว์แต่ละชนิดมีจำนวนเท่าไร นั่นหมายความว่าเราดูในรูปนะครับมันมีสัตว์หลายชนิดเลยแต่ว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีจำนวนเท่าไร เห็นไหมครับบางทีเนี่ยตัวที่เราเห็นนี่คืออะไรครับยีราฟเห็นไหมยีราฟมีกี่ตัวมีหนึ่งตัวพอต่อไปเราเห็นอะไรครับ กวางกวางมีกี่ตัวครับ กวางมีหนึ่ง สอง สามเห็นไหมกวางก็มีสามส่วนยีราฟมีตัวเดียวอ่าฉะนั้นมาดูต่อไปนี่อะไรช้างอ่าช้างมีกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง อ่าครูเสริมให้นะครับช้างเนี่ยนะครับถ้าเป็นช้างเลี้ยงเราจะเรียกว่าเชือกก็คือหนึ่งเชือกสองเชือกแต่ถ้าเป็นช้างป่าเราจะเรียกว่าหนึ่งตัวสองตัวนะครับอันนี้คือช้างเห็นไหมช้างมีสองตัวหรือว่าสองเชือกแต่ว่ากวางมีสามยีราฟมีหนึ่งแล้วด้านขวามือล่ะครับเราเห็นอะไรด้านขวามือเราเห็นลิงลิงมีกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมครับลิงมีสี่ตัวอ่ะและสุดท้ายด้านล่างเดี๋ยวครูเลื่อนนิดนึงด้านล่าง ด้านล่างเราเห็นอะไรครับอ๋อเราเห็นนกสีสันต่างๆสวยงามเลยนะครับนกมีกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ นกมีห้าตัว ฉะนั้นจากรูปที่บอกนะครับ ที่คุณครูถามว่าสัตว์แต่ละชนิดมีจำนวนเท่าไหร่ เราตอบได้แล้วใช่ไหมครับ ยีราฟมีหนึ่ง กวางมีสาม ช้างมีสอง ลิงมีสี่ และสุดท้ายนกมีห้าใช่ไหมครับ เปิดหน้าต่อไปนะครับ เรามาดูนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ เหมือนเดิม เราจะได้เห็นรูปเหมือนเดิมเลยนะครับ รูปนี้ก็เป็นสวนสัตว์เหมือนเดิม คราวนี้เราจะเห็นคุณครูผู้ชายใช่ไหมครับ คุณครูผู้ชายถามว่ามีสัตว์ชนิดใดบ้าง อ่า อันนี้ถามถึงชนิดของสัตว์ นั่นหมายความว่ามันมีสัตว์แตกต่างกันหลายชนิด ชนิดที่หนึ่งคืออะไรครับ อ่า ตรงนี้เลยคือยีราฟ ต่อไปอันนี้อะไรครับ กวาง กวางเหมือนกับยีราฟไหมครับ ถ้าไม่เหมือนก็ถือว่าเป็นคนละชนิดกัน ฉะนั้นยีราฟถือว่าเป็นหนึ่งชนิด กวางถือว่าเป็นหนึ่งชนิด ช้างครับ ช้างก็ถือว่าเป็นหนึ่งชนิด ตรงนี้นกใช่ไหมครับ ก็เป็นอีกหนึ่งชนิด และสุดท้ายลิงก็เป็นอีกหนึ่งชนิด ฉะนั้นในนี้เรามีสัตว์กี่ชนิดครับ ยีราฟหนึ่ง กวางสองช้างสาม เห็นไหมครับ นกสี่ ลิงห้า แปลว่าในนี้มีสัตว์ห้าชนิดนะครับ มีสัตว์ห้าชนิด แล้วมีอะไรบ้าง ชนิดที่หนึ่งคือ ยีราฟ ชนิดที่สองคือ กวาง ชนิดที่สามคือ ช้าง ชนิดที่สี่คือ นก แล้วก็ชนิดที่ห้าคือ ลิง ทีนี้มาดูด้านล่างต่อนะครับ ข้อหนึ่ง นับจำนวนสัตว์และระบายสีให้เท่ากับจำนวนสัตว์แต่ละชนิด มาดูก่อนนะครับ สัตว์มีอะไรบ้าง มีกวาง ใช่ไหมครับ มีลิง มีนก แล้วก็มีเสือ อ่า เดี๋ยวครูเลื่อนให้ดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ อ่า ในนี้มีกวาง กวางมีไหม กวางก็มี อ่า นี่กวาง กวางอยู่นี่นะครับ นะครับ อ่า ต่อไปลิง ลิงมีไหม ลิง ลิงก็คือนี่นะครับ ลิง นะครับ แล้วก็นกมีไหมครับ นกก็คือนี่นกนะครับ นก สุดท้ายคือเสือใช่ไหมครับ เสือ โอเค ทีนี้มาดูนะครับว่าสัตว์นะครับ แต่ละชนิดเนี่ยนะครับ ให้เราลองนับจำนวนสัตว์แล้วระบายให้เท่ากับจำนวนนะครับของสัตว์แต่ละชนิด เช่นจำนวนของกวางมีอยู่จำนวนเท่าไหร่จำนวนของลิงมีอยู่จำนวนเท่าไหร่จำนวนของนกมีอยู่จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็จำนวนของเสือมีอยู่จำนวนเท่าไหร่ ให้น้องๆดูหนังสือประกอบไปเลยนะครับ กวางนะ เราเลื่อนเข้าไปดูข้างบนอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ กวาง กวางมีเท่าไหร่เรานับสิ หนึ่ง สอง สาม อ่า เราได้กวาง อ่า เราได้กวางสามตัวใช่ไหมครับ เราก็มาวงกลมในนี้เลยนะ เราได้กวางเท่าไหร่กี่ตัว เราก็วงกลมเข้าไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวครูวงกลมให้ดูนะครับ อ่า สมมุติเราได้กวาง อ่า ครูก็วงกลมเห็นไหมครับ สีเทา หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ เพราะว่าเรานับกวางได้สามตัว ต่อไปเราไปดูลิงบ้าง ลิง ลิงมีกี่ตัว เรามาดูซิ ลิงมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เราได้ลิงสี่ตัว ฉะนั้นเราก็มาวงกลมเลยครับ ลิงก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ต่อไปครับ ต่อไปเป็นนก นกมีกี่ตัว อ่า เรียนมาสิ นกมีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นกมีห้าตัว เราก็วงกลมนกไปที่ห้าตัวเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห วงกลมหมดเลย ห้าตัว สุดท้าย เสือ เสือมีไหม ดูในรูปเสือมีไหม เสือไม่มี เสือไม่มี เราก็ไม่ต้องวงกลม เห็นไหมครับ น้องๆก็สามารถทำได้แล้ว อ่ะ มาดูข้อสองต่อไปเลยครับ ข้อสองบอกว่า วงล้อมรอบชื่อสัตว์ที่มีจำนวนมากที่สุด และขีดเส้นใต้ชื่อสัตว์ที่มีจำนวนน้อยที่สุด อ่ะ มาดูมากที่สุดเมื่อกี้ถ้าเรานับในภาพเราก็นับได้แล้ว ทีนี้เรามาดูในวงกลมที่เรานับดีกว่า อันไหนมากที่สุดครับ มากที่สุด นกใช่ไหม เราวงกลมได้ทั้งห้าตัวเลย ห้าวงเลย อ่ะ ฉะนั้นเขาบอกว่าให้เราวงล้อมชื่อสัตว์ที่มีจำนวนมากที่สุดเราก็วงนกไว้ ใช่ไหมครับ ทีนี้เขาบอกว่าและขีดเส้นใต้สัตว์ที่มีจำนวนน้อยที่สุด อ่า น้อยที่สุด ตัวไหนน้อยที่สุด เสือมีไหม เสือไม่มี เห็นไหมครับ อ่า เสือไม่มีแล้วก็ขีดเส้นใต้ไว้ เพราะว่ามันน้อยไงฮะ มันไม่มีเลย โอเคนะครับ ก็น้องๆฝึกฟัง อ่า ฝึกทำแบบฝึกหัดให้เก่งๆนะครับ ฝึกนับรูปให้เก่งเลยนะครับ เจออะไรในชีวิตประจำวันเรานะครับ ที่บ้านเราเลี้ยงแมวหรือเปล่า ถ้ามีแมวเรานับเลย เรามีแมวกี่ตัว ที่บ้านเราเลี้ยงหมาไหม เรามีหมากี่ตัวเรานับเลยนะครับ เราก็จะได้ฝึกฝน ตามวิธีการนับเลขนะครับ ตามที่เราได้เรียนวันนี้ได้ครับ